มันโมนี่มันใจถึงถึงได้เลย แต่ถ้ามาปี
ถึงแค่ผียู่ยู่ยู่ยุคนครโมเดลแค่เข้าว่าเลยพี่นุกไหมเฟืองฟูจริงไหมพี่
ครับ เฟื่องฟูมา
โทรศัพท์มากสุดผีซื้อราคาเท่าไหร่
พี่ไม่ต้องซื้อนะ
โทรศัพท์นะ
พี่ไม่ต้องซื้อ
เอาเอาราคาแค่เขาค่ายกันอยู่แค่ผีไทย
ราคาตอนนั้นเรื่องอย่างต่ำแบบมันจะ เรียกว่าเจ้าบุ่มเลยห้าหมื่นอย่างนั้น
ตัวห้าหมื่นครับ
สามแสนล้านก็มี
แล้วแต่ยี่ห้อไปเลยพี่
จริงๆก็พี่พี่ใช้พูนเนาะ
เลือกได้
วายในตู้
ไอโฟนไปถึงครับหนาหนาพลูหนาคอนนะครับ
พี่
นี่
พี่พูนเรียโตวายเลย
จะหนาโพนในร่างแล้วครับ
โตกับมัวไม่วายวายในดีอยู่
เออ
วายวายกว้างเด็กหรือมั้ง
ถึงคลิปที่อืออืออือเช้าเลยนะคลิปที่เป็นไวรัลเลยของแกคือคลิปที่เป็นข้าวที่นครโมเดลทุกวิกก็คือคลิปที่หนักโทษไล่ซดกันนะครับแกบอกแล้วนะครับว่า
อ๋อยี่นะเพื่อนผมเนี่ยนะ ตัวมึงอย่ามันเลยเพื่อนเอ้ย ตัวรับมันทำไม่โต
เออไอโฟนพี่แล้วคนในนู้นได้เล่นนักแก
ครับมัน ไอ้ผีนอนบนคางบนนั้นเมื่อนเลยเรามันร้อยเลย
เออ
ทำไมอันร้อยนี่กูนอนบนเนี้ย
ตัวซับได้เพียบ
โมโตไม่นอนนอนน้ำบนเลยไม่ต้องลงกันแล้ว ก็นอนเตียงกันเลยนี่ร้อย
อยู่บนนั้นเลยไม่ต้องลง
กลับไม่ต้องลงกัน
เอาข้างหลังคือกูไม่เดินแล้ว
น้องนอนเนี่ยมันมีมั้ง
<laughs> สุดๆครับ ข้างซอยเลย
ไอ้นี่ ซึ่งยาผมมาเกิดเลยไม่เกิดตั้งหรือยาด้วยมานะไม่รู้มึนไหม
ข้างข้างซอยเอง เออนี่ที่ยอดลอยนะครับที่เขาเรียกว่ายอดลอย
ยารูปก็ไม่ได้มาแต่น้อยผมมึนนะทุกวันนี้ผม ผมอย่างว่าเออผมปักพวกนะมีปักพวกปักพวก
ใช่ใช่พี่ผักโคกแหลกอาคอนนึงกันคือว่าผี
ไม่ต้องไปก็
อยากไม่ถึงผีก็ต้องจำเป็นต้องทำตัวกี่เรเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองครับตรงนั้นถ้าเราหมัวไปอ้อนมาเพื่อนกับเพื่อนบีบ
ครับกับผม ครับ
ครับหมัวไปใจจี้ใจอ้อนอยู่กับจอบแหละมึงมาได้กินได้ไหม
ไอ ไอแดนซี่เนี่ยนะมันนะมันร้อยถุงในวัยรุ่นไปอะ แทงกันทุกวันเลย
หัวหัวอยู่วันเลยพี่
ไม่รู้ว่าไม่รู้แต่แทงกันทุกวันเลือดสึกๆกันทุกวันนะ
ครับ
เดี๋ยวจะมันแทงปักนี่แหละ
เพราะมันขึ้นชื่อว่าไหวนุ่มนะครับมันก็มีตัวห้าวถูกสารทิศ
โอ้ ตึงมันร้อยมันร้อยตีช่วงไงวะพวกเบกแป๊บเล็กแป๊บกันเนาะตีตรงช่วงนี้เล็กแป๊บไปนกก็ดิ มีดอุ่นเอว
มีดคือมีเมื่อข้างนอกเลย
เป็นรอยนะว่ามันตรงก็ครับสปาร์ตาเลย
พี่เมื่อข้างนอก สะบัดอาพันนีเบ้
ไอ้ยาพี่มันไม่น่าร้อยครับ
นี่ครับ
เอ้นั่นน่ะกูได้ถ้วยที่ขวัญหัวเลยนะมันโดนเนี่ยนะ โดนขาเลยเดี๋ยวพอก็คือ
สุดๆครับนครโมเดลบอกตอนนี้หนาพลูครับ
เดี๋ยวมาเรียกเพื่อนมาตี มาเรียกเพื่อนมาตีมั่งเรียกมาซ้อมผมรับไม่ได้นะ ผมอ๋อนี่เรื่องเปรตนี่มันจับอยู่แล้วดงโมนี่มันเลือดอ้างนะ
ใช่ใช่พี่
ผมบอกเราเรามันถนัดอยู่แล้วเนาะเราตัดไปเป้วก่อนนะ
เออทำไม่รู้ครับ
ถนัดอยู่เลยแต่เราได้พยายามหาตัวรับขายยาว่า
ครับ คือว่าแกห้าช่องทางแกแหลโอกาส
อาช่องทาง เลยโอกาสเลยจังหวะ
มีช่องทางโอกาสตรงนี้กูเอาไหน
เอาไหน
พอกูศึกษาการเดินมาแล้วครับ
ครับไอเรื่องมันนั้นเราจับอยู่แล้ว
จับอยู่แล้วพี่บอกอยู่
ถึงมันมาแต่งมันมาแต่งผีอ่ะ ไปปล่อยกาแฟกินหัวเช้ามาเนี่ยมันตบป้างก็ทุกข้าง
ข้าวรองเราไปดีเลยพี่มาเปิดแพ้
มันมาตีมันไม่ได้โกรธได้ผมไหมอะไอ้ชุดนั้นอ่ะ
แต่เราไปช่วย
พี่ไปช่วยไปนั่งพลอยกันนี่ ไอ้หมูพลอยเนี่ย
<laughs> โมปล่อยเพื่อนมองไงแต่ว่าพี่ร่วงวะ
อ่าไปถึงพี่ไปพี่แดงโปรโมซิกพี่ดุกพี่ดุก วิอ่า เวชกุลเออ ปราสาทปราสาทเวชกุลเนี่ยไปเป็นวัวเรือสุราด้วยอยู่เลย
คือ เอาช่วงนั้นเป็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 นผีที่คอยคอยเออใช่ใช่ใช่
มีตังมีตัง เป็นปีที่พี่ก็รับ คือพูดว่าพี่
คอยปรึกษาคอยเคลียร์คอยคอยจบ
พูดนะว่าพี่แดงแกก็เดเดอร์เลยพี่ดุกกันนะนะไปได้ได้ได้รกพี่ก็เป็นกับพี่ดุกแกก็
เออ
แก ก็ได้หน่อยนะคือตะบ้าแกสู้อ่ะ
ตาบาสูงครับพี่ครับครับบารมีบารมีมี
ครับพี่เป็นเป็นลูกน้องไงในตัวเลยนะตอนนั้นอ่ะพี่ก็ไม่แกไม่ต้องจ่ายพี่อ่ะ
ครับ ใช่
ไม่ต้องจ่าย
นี่ไม่ใช่ว่าแกตียอมพันนี้กับทุกคนนะแต่แกยอมกับความดีเนี่ยคนเราเราแพ้กันกับตรงนี้พี่ครับคนจริง
ไม่ยอมทุกคน ครับ ครับผม แกนะไม่รู้ก็ยังปันลานนะตอนทำไมนั้นนะ แต่สำหรับพี่พี่ไม่ได้คิดได้แต่แก
นี่ครับช่วยกับใจพี่นะ
แกนั้นสอนพี่สอนในว่าเออคำพูดของแกนักแน่นจริงๆอ่ะ
อืม
สามารถที่จะพูด สุดๆคือใหญ่กว่านี้
นี่ครับในร่างนะครับที่ผมทำมาครับ
คำพูดของแกสามารถปลุกระดมไหม
ใช่ใช่ใช่พี่
เด็กสุราษฎร์นี่ต้องฟังแก
มันมันมันนี่นี่นี่คือการวางตัว
พี่ ผมบาเดช แกได้ไปดุกมาแล้วแกบอก
คอยเน้คอยชี้คอยทางนะพี่นะ
แกมาได้แน่เลยไม่แต่ผมไปคือเป็นลูกน้องในตัวไม่ต้องหนังแกอยู่เป็นสามบุรีแกทุกวันน่ะ
ใช่พี่นี่แหละ
แกไม่เคยจ่ายได้ผมไปตักผ้าเรือเลยแต่นั่นตรงนั้น
แต่เราอยากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ปีก็อยากอยู่บ้านเมื่อนะเว้ยอยากอยู่บ้านเพื่อโอ้ดิมาอยู่นะวะดุกเว้ย
เออ ครับ
แต่แกแกแกดีครับผมอ่ะ
แกดีครับพี่แกแกไม่เคยเลยเราเป็นลูกน้องเป็นนั่นนะพี่นะแกถือว่าเราเป็นน้องบ้าคนหนึ่ง
น้อง ครับ ลูกน้อง แกมีแต่ว่าถ้าว่าใครขางเงินแกมากเนาะมาสร้างเงินของแกที่เขาขาง
อืม
แกไม่เคยอยากผมไปเก็บ ที่ดุกไม่เคย
พี่อาซาพี่
ไม่เคยอยากผมไปเก็บมันจะมีไอ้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 ทิศเนี่ยมันเป็นเพื่อนผมน้อยๆอะ
ใช่ใช่มันมีอาเป็นคนรับงานอยู่แล้ว
ลูกลูกน้องไปดุกมันจะไปเก็บไปเก็บไอ้เอาไม้เอาเม็ดไม่ขายไปดุกไม่แต่ไปดุก
อ่า อ๋อนู่นคือชิงช่องทางนี้อ่ะอืมไปทวงเองไปเอาเอง
ครับ มัน ไม่อยากมันมันเอากันเรื่องมันเดี๋ยวมันทุกซ้อมแล้วไอ้ไปดุกซ้อมแล้ว
ใช่ถูกต้องพี่
ไปดุกแกไม่เคยได้ได้ใช้อิทธิพลตรงนั้นแต่ว่าแกฆ่าเลยเนาะโอเคแกเป็นมือปืนของมัน
มันมันมัน อืม นี่นะครับคือข้อเสียของเด็กบ้านข้อเสียของคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยผีหัวหัวบ้านเขาใจถึงเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ติดไม่แพ้แพ้ทามันเขาไม่ไปติดยิกแต่การที่ให้เสียก็คือเด็กบ้านเราไปเก็บเองเอาแพ้พิษเล็กๆเพื่อที่เอาไปใช้เอง
เออ มันเอาไปที่เป็นเป็นล้านนะ
โอ้มันไม่เล็กเลยครับพี่เออครับมันมูลค่ามากในยุคนั้นนะ
โอ้มันมาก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 คน คนก็ไอ้พี่ไปไปไปพี่โบตีกันนะไปซ้อมเอา ไอ้พี่ได้ ก็คุณทุรานกันก็โทษตีที่ว่าเออ
เออถ้าแต่ควางอยู่แล้วพี่เด็ดสำนึกได้แล้วพี่ขอโทษที
ผม บาเดช ถึงพี่ดูผมรู้เลยว่าปลื้อแต่ผมที่เจอพี่ไอ้ผมไม่จะกลัวไหม
ใช่ใช่ครับแต่ถ้างั้นผมขอโทษนะพี่นะเอ
แต่ถ้าว่าผมผิดไปแล้วผมมัวเพื่อน
อนี่ครับลูกผู้ชาย
ไปผมตีหน้าหลายครั้งครับ
ครับ
เพื่อนเหมือนไม่ให้ก็กลับมาลูกผีสั่งมาเก็บมึงก็เก็บไปเพื่อนไปผมก็ไปแหละ
ครับครับมันมันเป็นกฎของร่างพี่แกก็ต้องรับให้ได้แหละ
ครับ กันแต่ผมไม่ได้ยินจากกูไปดูเองผมไปเลยเนาะมีคำขอนะผม
ครับครับ ครับผมครับ
ผมเฮียมัน
ครับ
บอกว่านั่นผมมาไปลูกสั่งมันเพื่อนลอกผมแล้วเลย
อืมเพื่อนปั่นหัวเพื่อนเดินหัวพี่
ครับผม
อืมเราก็คิดว่าหมาย
บาทก็ไม่ได้ผม
ครับ
ไม่เคยได้ได้เตี้ยวแต่ก็ผีชายแต่ไม่ได้ยินจากพี่ดุ๊กนะ
ใช่ถึงกับเพลงทำให้ผีติดใจถึงเพลงว่าผีอยากที่ขอโทษนะครับกับคนที่ผีทำไป
ครับ เออก็รู้น่าจะคือแกเป็นกายใหญ่ในตัวตอนนี้
ใช่
ไอ้ผมก็ไม่ใช่ทุนแกไม่ตรงนั้นเลยพี่แก
มันมันมันพี่
แกแกก็โอเค
ครับการวางตัวได้ใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ ครับ
นี่เอาเล่าแค่แพ้ผีประทับใจกับเด็กบานไอ แค่ไอหัวอิติที่บังแพ้คาติดให้ผีดีพี่
อ๋อแปลนเนอะกับตีมตุ้งส่งกันนะ
ครับ
ผมมาเล่นนะหนุ่มเบอร์ เดี๋ยวคุณนี่จะนั่นย้ายแพ้มา เพื่อนห้ามอ่าบอยดอนเออเอกเพื่อนเพื่อนผมนี่นั่นเด็กไว้ตั้งแต่
ผีบอยอยู่ผีบอยอยู่ในห้องนั้นอยู่แล้ว เด็กหัวอิดครับพี่บอยหัวอิดแกเตือน
แหละมันก็มากเร็วใช่ไหม
<laughs>
มันมากันสิบาเท่าตัวแต่ละหมื่นหมื่น
เล่นยาสูบแพ้เป็นสิบแท้เลยพี่
ไอ้โมโนไม่มันไม่จ่ายแล้วผมสองเท่า
เออ
ไอ้ผมก็เลยนึกแผลนี่ผมก็ออกแล้ว
อ๋อคือคือเด็กเล่นกันแล้ว
มันไม่จ่ายเลยผมยาย
บ้าวได้สองแถว
ไม่จ่าย
เพื่อนไม่ตะใจ
เออมันเอาเกินมันแล้วแล้ว
พอต่อคำเพื่อนว่าเดี๋ยวเพื่อนขึ้นมาเล่นแล้ว
เออถึงมันเอาเกินมาย่องมันว่าไอ้นู้นมาเลย
อื ม
เลยถึงเคยจ่ายบ้า
ใช่ใช่
ถึงผีเขาผีบ้ากันก็ไม่ได้
ใช่ใช่ถึงนี้บัดเด็กแกไม่ใช่ตั้งใจตีเอาซองแถวนู้นแล้วไหมแต่แกตั้งใจเล่นให้ขาดไปเลย
เดี๋ยวว่าดอกเออแต่ ตั้งใจเล่นว่าแต่เจนไม่นี่เล่นแต่ชิงกันเลย
เขาเรียกว่าเปิดแพร่ครับ
แต่มัวก็คลาดังกาเลย เฮ้ยผมไม่คลาเดียวผมบอกเลย
อ๋อที่มันชักอิดแล้วพี่
มาที่มานี่ก็แม่คือโมนี่คือว่าเพคือเคมันมากินเดวิดได้ก็ว่าเดวิดมันจัดเจนมีตั้ง
ครับมีตั้งนะ
มีตั้งอย่างคือมันเล่นมันอยู่แบบบ๊อบ มันอยู่ในเม็ด
เราเล่นกันอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วใช่ไหมพี่
มันมันมันมาได้เล่นไม่จริงใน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 มันสักห้องมาเล่นมากินโดยเฉพาะ
ใช่แต่เพื่อนเพื่อนคือตั้งใจที่มากินเรา
คือพานมันนี่มันพานนะโมมันเอาลูกช่อไปเอาลูกช่อมาไป
อืม เพื่อนที่บ้านเพื่อนด้วยใช่ไหมพี่ครับ
ครับ
อืม
เรื่องเดผีเลยกูเลยติดบ่วงมาเลยก็ไม่บื้อกูแทงคาดสะบันไปเลยอยู่เดี๋ยวมันชวนรบกันเลิกแล้วผม
เรื่องมันบัง
สิบห้าเท่า
ผีแทงพลาดไปสิบาเทว
กูนะ ไม่ไม่ย้ายผมแผลมันที่มาเท่า
ผีเสียสิมาเทวชวนลึก
ไม่มันติดอีอย่างนี้มันต่ำตานะ
<laughs> มันรบกันเอง
ครับผมไม่ยาเลยสิบห้าเท่ากูตัวเท้าว่าไอ้ไอ้นี่มัวไม่มันเลิกกันเลยแล้ว
ซึ่ง <laughs>
ผมก็เลยว่าไอ้จ่าเครียดตกจัง เพื่อนผมมาให้เลยแต่กูน้อยตรง
นี่ครับ
เฮ้ยคำแล้วนู้ไอ้ไอ้ลูกคีบเส้นใต้ผมบอกเดี๋ยวกูแทงมันไม่ผีแล้วตัวมีได้กูอย่างนี้เอาเลยกูชอบอันนี้ไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้รบเลย
นะ ครับพี่เดชแกถือว่าไม่พื้แกเปิดแพ้แกปิดเองได้แกบอกโซ่ไม่ต้องมามัว
ผมชอบ หัวใจ ตีโซ่โซ่ต้องมั่วแต่ไปกูแทงกับมันนี่ทีเดียวกูชอบการนะมึง
สาย ครับแพ้ลูกผู้ชาย แกจบแกเปิดเองแกปิดเองได้ครับแพ้แต่เพื่อนในบ้านเขาไม่ลงบ่าวเขาไม่ยอม
กูขาดเลยอืม อืมชัด ผมชอบตรงนั้นนะ
ครับระบบเขาไม่ลิ้ว
ผมซื้อหัวใจไม่เร็วไม่ไม่ถึงนาที
ครับ
ทุกครั้งนะ
นี่ก็ทำให้ผีได้ประทับใจถึงเพลงนะครับแกการแล่งกับผมเลยในกรณีตรงนี้แกแล่งกับผีแพ้กับผีปราประทับใจกันในข้ออีกคือแพ้นี้พอในร่างเขาข้อครับบังได้ข้อได้มึงต้องเสียตังค์ให้ได้ครับ
แล้วทุก เออ
ถ้ามึงบังแล้วเสียตังค์ไม่ได้กับมึงจบนี่นี่คือในร่างเขาข้อใช่ใช่ใช่ไม่พี่
ผมผมรับหัวใจย่างนะไม่ว่าเพื่อนผมที่ว่า เอาเอาว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อคือว่าทีมโบเอสเนี่ยเป็นทีมที่ว่าทีมอีกผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นใหญ่ในเมื่อก่อน
ใช่ใช่พี่ นะพี่นะ
เพราะว่าผมเกี้ยวนะ
ใช่ใช่พี่มัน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 ก็คือเขาก็คือได้สัมผัสได้ผ่าผีคือผีเป็นเด็กสุราษฎร์คนหนึ่งเออผีสามารถไปวางตัวได้ไปทำให้เด็กบ้านเพื่อนยอมรับผีได้ผีก็คือว่าสุดในมุมมุมแล้วพี่
ผมเกี้ยว
การวางตัวของผีก็คือได้แล้วครับ
ถึงคืนนั้นน้องบอยแบ็คบอยเนี่ย น้องน้องบอยเนี่ยเนี่ยว่าเก่งเนี่ย
นี่ครับพี่บอยเป๊ปซี่นะครับพี่บอยเป๊ปซี่นะ
เนี่ยมันซักมันซัก มัน มันมาลงไปไปมานอนที่เต็นท์เนาะว่าตำรวจซักเป็นซี่เนี่ยไม่ไปแต่งเป็นซักไม่ไปเจ็บไปตายผม
นี่
แต่ผมซื้อว่าน้องเบาคนนั้นมันมีหัวใจที่ว่า เออใช้ได้มันของเพื่อนได้เว้ยมันมันผมชอบน้องๆมันนั้น
นี่ประเด็นถูกหัวใจนะครับ
ผมชอบในหัวใจว่าในนั้นมันก็มีลูกที่ว่าเออ
ลูกบ้าลูกชนพี่
เวลาบ้ามันก็ปลา
ติดให้ได้นะครับ
มัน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 โอเคข้างนอกมันพอได้
นี่ นานครับ
ตอนนี้ทำงานนี่ผมเอ็นในเพจว่า
มีหน้าที่การงานที่ว่าได้แล้วนะครับ
มีหน้าที่การไอ้เบ้เบ้ต่างต่างทีมต่างแก๊งเขาว่าบัตรเนี่ย
สายนี้ถ้าพี่บอยพี่ได้ได้ยินนะครับลำนึกพี่เดชนะครับการตายคอมเมนต์รัวๆมาเลยกาเดี๋ยวผมจะติดต่อประธานให้นะครับทาง Facebook ของแกเดี๋ยวผมจะบอกตาย อี พี อีกทีกันนะครับว่าช่องทาง Facebook ร้านพระร้านชาพาอะไรของแกแกมีธุรกิจได้อยู่ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตข้างในที่แกผ่านมาสิบกว่าปีนี่มันไม่ใช่ครับคนข้างนอกมันติด ไอ้ข้าไปยู่ใช้ชีวิตผ่านตรงนั้นมาผมมาหลายๆคนกันลุดมามากพี่พี่จ้วนคนบ้าคนเรือแค่ว่าข้าไปดีๆอยู่ออกมาบ้าเลยก็มีไหมพี่
ก็ มีมีมี
นี่ครับเจ้าตีไม่ดี
เบ้ทำใจไม่ได้ผมก็เกิดบ้าเมื่อนะแต่บ้าบ้านี่ผมว่าหมายคือมันกันบ้าเลยบ้าโลดอะไรบ้าเอาร่างกันหนูผมมา
นั่น
ผมบ้าเบื่อหมดดู
คนแดก อีพีก็ผมสุดไม่สุดบ้าเอาร่างเต้น
เพราะ บ้าที่ร่างตัวเองไงอย่าไปมาเดินหน้าไปด้วยผมบาเดมาจุฬาน้องน่ะไม่ใช่วันนั้นให้ลองแต่งงูเลยอ่ะผมแต่งสู้นะผมเอา
ครับ พี่เดชมัจจุราชแต่ของแกมีราชานะครับข้างล่างครับของแกราชามัจจุราชนะครับ
นี่นี่ก็หมูไม่ใช่ว่า บอกได้เลยครับ ครับ น้องๆในแก๊งมาจุฬารู้ดีครับปีไม่เคยต้อย
มัจมัจจุราชพี่เดช ว่าพี่เดชสร้างไปแค่ว่าพี่เดชอยู่นี่ประมาณกี่คนนะพี่
ปีไม่ได้ทักเลยน้องแต่ว่าคนที่ว่ามา
เขายอมรับผีเขาให้มัจจุราชกับผี
คือทุกทุกอย่างมันมาเองน้อง ทุกอย่างมาหาพี่เอง
นี่ครับ พี่เดชไปจวนซักหน้าครับ
ทุกอย่างไม่ว่าน้องๆที่ข้างกายพี่ไม่ว่าน้องอ้ามหรือ
มัจจุราช แกว่าแกยอมรับ
อ่าอยู่แกงมันเนี่ยคือพี่จะ คือหลายคนนะ
ครับมันมีแกงมานครับ
ตาน้องกีน้องคนพวกเด็กตาจ้างไว้กว่านู้นมีโอ้ ถ้าเออชื่อมากนะของน้องมันคือในแกงมัจจุราชเนี่ยจะถ้าดุนดุน ดุนผีเนี่ย จะสู้ทำไม
พี่เดชติดหยุกนี่ผมกาคือเก่งมานนี่ผมพอได้ยินกับผีแล้วนี่แกหยุกแรกๆครับมันมาก่อนหยุกตามานแล้วนะครับเก่งมานเนี่ย
แกงมันแกงมัน ครับผมแกงมัน
ครับเพราะว่ามันมันมันผมได้ท่ามแต่เขาก็แรงทึ่งแล้วว่ามันมีเก่งมานกันที่กับมันมีไพตัน
แกงมันจะไปแตกแยกแตกอ่าถูกต้องถูกต้อง
ครับแล้วก็ยังมีไพตันหวยนุ่มอีกทีมก็แล้วนะครับ
แกงมันเนี่ย คือจะมันมันจะยานมากันสุรัตน์
แกงมันขึ้นจากสุราษฎร์ขึ้นไปเลยใช่ไหม
คือกะว่าเออมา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 จากเด็กสุราษฎร์มานี่มันจะแตกแยกกันหมดเลยสาระนี่
อืม
เออมันมันใกล้แบบว่า แต่ผมชอบดูเอ็มมานมันเอ็มมานเอ็มมานเด็กสุราษฎร์เนี่ยดูตัวตาวิทเนี่ยผมชอบว่ะผมไปรับลายเด่นไปรถมัน
นี่ครับ พี่เอ็มมาน
เอ็มมานบันดาล
เอ็มมานกับพี่พี่พี่
มาเอ็มเอ็มมานบันดาลเนี่ย
อ๋อนี่เอ็มมานบ้านด้านนะครับ
เออมันจะโยกทีม สุราษฎร์อะไรกับทีม มันอยู่เด่นคือข้าวเด่นซี่ไม่ได้เนาะ
ถึง
ตัวจิกแทงรถโอ้
แค่ว่าพี่เดชได้ไปจวนพี่หนึ่งโจ๊กเกอร์แดนได้พี่อยู่กับพี่หนึ่ง
หนึ่งจ็อกเกอร์รู้สึกว่า เด่นเด่นซี่เนี่ย
แดนซี่พี่หนึ่ง บาเดชมัจจุราชครับพี่
เด่นเด่นซี่เนี่ยเออนั่นนั่นนั่นเออเด่นซี่ไปเลยนะเด่นลูก
<laughs> เก็บไว้อยู่ซี่กับห้าครับ
เด่นเด่นซี่เด่นซี่กับผมสนิทดีกับผมนี่คือว่านี่
เออเพราะว่า มันมันมัน
สนิทมากกว่าผม
ก่อนแค่กา
ลบกันเราลบกันเราโอเค
อยู่กับแค่ได้หนังอยู่กับพี่เดชกาคือก่อนแค่พี่เน่งที่มีปัญหาส่งขึ้นไปบนนัวพี่
ใช่
อืม
ก็เราได้คุยมันเยี่ยมน้องผมน้องบอยบอยบอย
อ๋อ
พี่เน่งนี่จะอยู่ในหลังคา
ใช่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 ถูกต้องเลยพี่มัน
หลังคาเดซี่ โยกับอ่าเพื่อนผมซิดอ่าพี่ชายอย่างเชื่อวันนี้
ครับ
ซิดก็เป็นหัวหน้าจุดอ่าซิจนซิจนนะ
สีชนครับมัน
ครับ ผมกับนั้นนะเพื่อนเพื่อนผมมีคนเชื่อซิดเนี่ย ประสิทธิ์เอ่อประสิทธิ์อะไรวะ เออทีมทีมที่ชนเนี่ยเขาเขาจะได้แหละ
ครับที่ชนครับที่ที่ชนข้าน้อมกับข้าน้อมเท่าหัวสุรักก็มีพี่ธีระครับก็ว่านั่นเขาให้
ไม่ไม่ไม่ดูกิโลคือตอนที่ว่าโมนี้มันอยู่อยู่เป็นนุ่ม
มันอยู่ไหวนุ่มอ๋อมันมีไหวนุ่มกับหนาพลูใช่ไหมพี่อ๋อนี่คือแผ่นดินใหญ่ของนาคร
มันอยู่คนละร่าง ครับผมครับผมผม ทีละ นี่ที่เป็นอ่าครับนี่คือรางใหญ่
เคเขาแรกว่าคือแผ่นดินใหญ่แผ่นดินใหญ่ก็คือหนาพลู
รางนี่โหดว่าโหดจริงๆหนาพลุครับ
อืมนี่ครับมันก็แยกแน่งขึ้นไปแล้วนะพี่นะ
อ่า นั่นคือโมนี้มันจะอยู่ในไหวนุ่มมึงจำ
อื
โมนี้ไปตีก็ตายอ่ะตีก็ตายที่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 ดังสุรา
ม อ๋อ ใช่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 
เกิดจะเมื่อจะรู้ชื่อมั้งนะผม
ใช่ใช่มันมันกามันเป็นเป็นเป็นรุ่นน้องๆคนที่ว่าได้ข้าวไหวนุ่มกานี่จากที่ผมศึกษามาพอว่ายายพฤติการยายไอ้ระบายก็เข้ายายไปทีนู่แผ่นดินใหญ่เขาย้ายข้าวนู่กาคือไปปุ๊บก็ได้มีชื่อแล้วพี่ครับเขาเขาเขาก็ได้ยินชื่อผีอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ผมชอบ ข้าวนี่ครับได้เจอโอเคโอเค ปีนะ จะดูหนังแก้แล้วนอน
ตอนแรกแรกแรกเลยใช่ไหมพี่
ครับพี่อยากเป็นคนที่ว่าเอ๊ะอะไรที่มันหายแต่ว่าพอเราหายเราดีกับคนนึง มันหนักใจเรา
ใช่ครับความดีนะเกิดจะมองข้าม
อย่างแพ้เนี่ยเออพี่ พยายามที่ว่า ไม่ว่าตอนนอนตรงไหนนอนข้างเอาแต่ถ้าไปเดี๋ยวข้างไม่เลยก็นอนข้างล่างข้างเราเดี๋ยวชุดแต่คืนเนาะ
นี่ครับผีขึ้นมาจากนอนนอนนอนแถวนอนไอ้ข้างล่างเมเมื่อนครับแกจนว่าแกไต่ขึ้นมาจนได้กลางพร้อมกลางกระโจมนะครับนอนกลางห้องครับแก
สุดๆ เดินเพื่อเราตีเจ็บตีนเลย
เออ
เดี๋ยวไม่เออไม่เลย
แกก็ขึ้นมาสุดเทวามีต่างเก็บเออหยุกที่มุ่นผีมดไปข้างนอกกาคันใช่ไหมพี่
เยอะพอแม่ต้องว่าเยอะหมู
โอ้นี่
นี่ไปเล่นเพื่อนเอาหมดเลย
นี่ครับพี่
เล่นกับเฮียมัน เล่นกับว่านี่ยากอีลุดยาแม่ประกันตัวที่ประจดที่บ้านประจดเมีย
อ๋อหลายๆอย่างใช่ไหมพี่ถึงถึงเวลา
คือเราไม่เคยเจอเครียด
เกียรติของพี่
เราเคลียร์เราเคลียร์อะไรยัง
ซึ่งที่เราไปอยู่กันตรงนั้นนั่นที่ว่าเราได้มามั่งพี่ได้ความประทับใจกับเด็กบ้านเพื่อนมั่งคือได้มีเด็กหัวบ้านหัวอิดนี่คือเราให้ใจเลยใช่ไหมพี่
ตึงหนึ่ง ผมมาใจนะกับ ไม่ว่าที่หมายว่าอิเนี่ยผมจะถึงผมไป อยู่ในสุราษฎร์นะ
สุราษฎร์ครับ
คือพวกผมมากับสุราษฎร์ตอนนั้นผมก็ มีอาการเดี๋ยวผมพอชื่อเสียงบ่จะได้แหละ
ครับพี่ก็ได้หลายหลายชิง
ผมก็ ผมป่ามามาหมดทุกทีมครับทีไม่เลยนะ
ข้างซอยเท้าเท้าได้พี่บอกดิ
ปีว่า
ปีว่าครับสามเดือนเขาอย่างห้อน
นับกันเหนื่อยนะ
ปีว่าครับแกอยู่มา
ข้างจนเหนื่อยเลย
หยุกแค่ว่าข้าวมีไอยาเบื่อใช่ไหมพี่
ครับปีโดนนะปีเลยโดน
นี่ครับพี่เดชข้างซอยเพื่อนเอายาเบื่อคลุกข้าวขึ้นไปส่ง
ขี้ดำเหมือนเราขี้ อยู่วิดีโอใต้นะ มันมันมีจริง
เพื่อนคลุกมากับข้าวมาเลยพี่
มันมันมันมามากับข้าวกับขนม
นั่นครับมากับข้าวกับขนุ่มข้าวหลางนะครับเขาส่งขึ้นในบนซอย
ไม่ขนมไม่ใช่ตอนนั้นมันจะเป็นน้องซอยอยู่ข้างหลังตอนนี้ เพื่อนเอานุ่มมาดี มาขัวเอาไว้ไม่ใช่เด็ด
อืม ไปบอกส่งให้ใช่ไหมพี่
เราก็ เบื่อทุรัสมาน้องมาพี่ว่าถูกว่าเจ้านะทุรัสมา
มั่นมั่นเขาบอกเลยว่าคือข้าวไปปุ๊บเขาจะบอกเลยว่านี้พี่เดชข้างซอยอยู่พี่เดชอยู่นี่แหละ
ครับครับครับ
ไปไปห้าอ่ะ
ไปหาผมก่อน
เออครับนั่นนั่นคือระบบ
ไม่ว่ามาที่ไหนที่ว่านั้นต้องมาแวะที่พี่เดชก่อน
ถูกต้องครับนั่นคือระบบของร่างเขาจะให้เกียรติกันเพราะว่าชื่อมันจะมีอยู่แล้วครับ ข้างใน
ผมมันนะผมไม่ใช่ว่านั้นนะปั๊บแต่เพื่อนผมโอเคเหมือนกัน มันก็ส่งให้เต็มที่นะ
ใช่พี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 ่ติดได้ถูกแพร่ครับถ้าขึ้นชื่อว่าสุราษฎร์กับไอหัวอิฐแกติดได้หมดครับ
ที่เอาได้กับปีปลอม ปีวัดไอ้เลย วัดแกเต็ม
แกวัดได้หมด
ครับ แต่ส่วนมากอะ ไม่ใช่เรื่องตัวเองพี่
ออกตัวให้พี่พี่น้ำบังให้กับน้องๆนะ
ไม่ใช่เรื่องเองครับ ปัญหามันเกิดจากเรื่องส่วนรวมนะ
คือคือการการเป็นยู่การทุบเพื่อนบีบมากว่าของร่างใช่ไหมพี่
ครับไม่ไปหนังไหนเดี๋ยวก็มีปัญหา
อืม
เดี๋ยวเรื่องโทรศัพท์มั้งตึ้งมาปีมา มันติดตีมตรงๆเราที่มันจิตตัวปีนี้ปีรับไม่ได้เนาะ ก็พี่เลยห้ามเลยว่าอย่าไปทำไปนะแต่ไม่รู้ไง อะไรนะอืม
เราเราออกความถูกต้องใช่ไหมพี่เอ
เออไปนั่งเลยว่าไอ้อย่าทำไอ้แก่ๆเลยอย่าทำเลย
อ เห็นดูนะพี่นะเออ
เห็นดูกับพี่กันเลย ทีหลังมาอีกรอบสองแล้วมารอบสองเนาะมายกมาเป็นร้อยแล้วยกพวกเป็นร้อยแล้วมาร่างเอียงมาเลย
ครับเขาแรกกับเป็นรอยพี่พี่
กับพี่ไป กับพี่นี่นี่ดึงดึงมีจากเองอะไรหมดหมดตอนนั้นนะ
เรามาเรียกมาแล้ว
มันมีมันมีมีแค่ตรงนี้มีมัดปลูกมีมัดอะ มัดอะไรอย่าไปทำเพื่อนเลยนะ ตีรอบสองมันมามาแล้วยกมาทุบแล้วเนี่ย นั่นบอมปีเกือบรอบทีมันทุบทุบอ้วนทุบอ้วนนี่ก็ยกขึ้น
ทีหลังเพื่อนมาแล้วคือที่ปิดแล้วพี่
มัด ขับโดดขึ้นเป็นรอยเป็นรอยเนาะ โดดขึ้นมาเตียวตัวรับเนี่ยกับพี่เลยมัดมัดมาติ๊กรันช่วยช่วยมัดว่าอย่าช่วยห้ามมันว่าอย่าทำกับพี่ลูกแกสู้กันนะคุณนะแกสู้ใช่ไหมแกวัวเรือด้วยนะด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
กับพี่ลูกนี่คือแกเป็นวัวเรือเยอะเลย แกเป็น
แกก็
แกคำพูดของแกคือว่า
ชัดอยู่แล้วพี่
สั่งใต้กันหน่อย
นี่ครับนักสร้างพูดนักเลงนะครับ
เย้ เย้ พี่ยอมรับว่าชั่วโมงนั้นคือว่าพี่ดุกแย่งจริง
ชั่วโมงนั้นที่พี่ไปสัมผัสมันนะครับ
แย่จริงแกพี่
ร่างมันแล้วแต่ยุคนะครับนี่ยุคของพี่เดชนะครับที่พี่เดชได้ไป ใจ ติดไปอยู่ไปไอศึกษาประสบการณ์แกก็ขึ้นจากเด็กนอนซอยเด็กไอ้บ้านเมื่อนนะครับจนว่าขึ้นไปได้เป็นหัวหัวของสุราษฎร์และก็ได้รับน้องๆของสุราษฎร์ที่พี่เดชได้รับข้าวไปส่วนมากที่ว่าผมสัมผัสและหน้าที่เป็นโซนชยาทาช่าง
รับทุกรุ่นเนาะ
ถั่วเม็ดเมื่อน
คือส่วนมากก็จะแต่พี่เป็นตอนนั้นพี่เป็นลูกน้องพี่พี่ดุกไปในตัวแล้ว
ซึ่งแกบ้านแกอยู่โซนควายนู
คือพี่ไม่ไม่แต่ไม่ว่าจะทีแม่จะมาพี่
อืม
หนึ่งพี่ดุกแกว่ามึงผันเพื่อกับเด็กบ้านไอ้มัน ตามใจผันเพื่อในในเมื่อพี่มันให้จิตเป็นใหญ่ได้ไหมแต่ว่าพี่ดุกมัน
นี่ครับ บอดบาสบอดบาสพี่บอดบาสมันจะพาเราไป
คน ครับคน พี่จะนั่งหลับมีเป็นสมุไรพี่ดุกโดยอัตโนมัติเนาะ อันตามที่พี่ดุกก็เลย
พี่เดชขึ้นมาจากเป็นซามูไร แกตั้งขึ้นมาเรื่อยๆถึงกับเราไปอยู่กับพี่ดุกพี่ดุกแกก็เป็นคนที่ว่าอ่า
คือ ครับ พี่ดุกแกกดนั่งมาแล้วใน ในอันดับหนึ่งแล้วเนาะในในในถูกแดนในในในอันนี้
สายพี่
ก็ไม่ยืน
จนว่าเราได้เข้าไปอยู่จุดตรงนั้นก็คือช่วยพี่เราหวังตัวได้ถึงกับพี่เน่งแกก็เป็นสามูอยู่เหมือน
เอาแต่
พี่เน่งโจ๊กเออแกครับคือนิสัยไล่ไล่สไตล์มันคล้ายๆกันแหละกับพี่อะคือจะไม่มัวเพื่อน
กับผมนี่กันนี่กันนี่ ข้าวข้าวกันผม ไกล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  ก็สไตล์ไปว่าไอ้แต่ทุน
ครับมั่นครับ
ไม่เกี่ยวมันแต่งแต่งวางมือมัน
ครับ
ผมเชื่อ
สุดๆสุดๆปีนั่นแน่แค่ว่า
การมันสไตล์ก็มันสไตล์แบบบินเดียวไปได้
ครับของแกแกจะไม่ค่อยมั่วใครแกจะไม่ซุงซิ่งครับ
เมื่อนะไป ครับ ครับเมื่อนะไปเมื่อเมื่อนะไปแต่ในบ้านรักกันแหละรักแต่ว่าเดิน
ของแกอะ ครับขึ้นชื่อว่าเด็กในบ้านคือเขาจะเอาหมด
ไปเราไปคนเดียวว่า
มันมันมันพี่
คือในใจคนเดียวมันรอยว่าถิ่นนึงมันหนิ่งที่เรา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 ไม่กลัวใคร เราครับแต่น้องๆมันจะตามมาเองมันก็บางทีเราก็
ใช่
คือเราไม่ได้อะไรอะไรมา
ถึงพอน้องๆเข้าไปเราจะแน่แน่น้องๆให้มันเรียนรู้กันเอาเองเลยพี่
ไม่จ่ายมันพอเรื่องนี้แบบเบือนเบือนอีปไปดูอยู่ แกก็ค่อยๆข้าวข้าวไปดูของสุราษฎร์จริงๆแล้ว
ถูกต้องพอแกเป็นคนเออพอพอชายชายชายพี่แกบอกมีอิทธิพล
หัวใจใหญ่กว่าเลย ข้าวไปถึงกับตังห้าหมื่นพี่ตังเส้นพี่
แกสูงสุด
ได้หมดทุกคน
โอ้
ตั้งเท่านั้นพี่พี่ไป
หัวหัวใจหัวใจพี่
ส่งเอกสารเหมือนวันนู้พี่วันนี้ตรงได้ถ้าเกิดดับได้ตรงได้พี่เป็นมือผ้าในตัวแกเลยพี่ไม่ใช่ที่กี่เดียวเลย แต่พี่น้องเด็ด แกสู้น้ำแข็งอะไรตุ้งสมัย
ใช่ใช่ใช่
มีน้ำแข็งอ่ะวันหนึ่งน้องไป มาแกมาเดี๋ยวใจมาดูสีได้ส่งเอามาให้แกไหม
ครับในยุคยุคนั้นใช่ไหมพี่เดชธุรกิจทางเพ
ยุคนั้นเคยเคย
เล่นเป็นธุรกิจเล่นเป็นตั้งกันล้วน
ครับ ตัวซับเนี่ยใจสันซุงกาเล็กซี่
ๆนั่น <laughs> สองเครื่อง
ส่งเครื่องส่งเครื่องน้องเดชเอาไว้เครื่องผมมีกับตู้เหมือน ครับใช่แก อยู่เป็นลูกน้องพี่ลูกเป็นคือวุฒินะเป็นลูกน้องในตัวเป็นพี่ที่ผมรักกันนะ
ครับมันกำเจ๊กำไม่ใช่ว่าตีลงให้เคยหายหายไหมครับ
แก แกนี่สู้จริงๆนะ
พี่เดชแกก็ยอมครับจริงเมื่อนใช่ไหมพี่พี่เห็นมาแล้วครับจริงเมื่อนเออเรายอมลงให้กับจริง
แกแกคนจริงคนจริงคนจริงไม่ ถ้าไปดูวิ่งกาวเดียวแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่นะการจริงจากพี่เดชมัจจุราชนะครับว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีถ้อยตะกาวนะครับ
ครับ ไม่วิ่งละกาวเดียวสักกาวเดียว อย่าไปเย็นนัดสู้นี่ว่าเพื่อนรุมเนี่ย
สุด
นั่นแต่เล่าหันมาพี่ต่างไปเลยมัน เข้าใจไหม
มันเพราะว่าผียืดบางผีเป็นสามหัวผีมันมันหลายๆเรื่อง
ไม่ตีล่างตีล่างมันมาปั๊บก็มันมาจีวีก่อนมึง คือไปดูกันไปไอ้อายุติดเล็กเลยให้มันดูกันเนาะผีอยู่ตรง
เอาเรากันแกไปอยู่ล่างเลย
คือให้มันอยู่ติดเล็กอยู่แล้วผีอยู่หน้าแล้วก็ตีนี้มึงเนินเขาด้วยคือไปดูแกก็เย็บไปเลยมันมาแต่แกสู้แหละ
บางไงหมด ครับ
มีดมึงไว้เดี๋ยวนะมีดเดียวผมอยู่พี่ผมมา ผมแทงนะผมมา โอ้เลยว่าน้องว่าไม่ก้าวหาเรื่องก้นน้องน้องอย่าทำเราแล้ว ไปดูแรกกับผม
นานสติ
ตรงนี้
จำได้ครับ
ก็พี่ว่าเดี๋ยวเจ๊ผมแทงซ้ายคาดเลยแต่มันมา มันผมก็อยู่ในเจ๊หมอหมอมันเนาะ
ใช่พี่ผีกระหาเล็กแหละพอว่าถือว่าครับฉับเหมือน
พี่พี่เจ๊แกจริงแกจริง
ครับ
คำพูดของแกแกก็จริงกับผมพี่
ครับถ้าแกไม่ริ้วเราก็แกไม่ริ้วไหมครับมันใจ
กับพี่เนี่ยกับผมเนี่ยน้องทุกครั้ง
ชัดเจนพี่
น้องเด็ดมันยังซ้อนนะผมว่าเอออย่าไปทางไกลเพื่อนนะ พี่ก็ได้อยู่กับแกผักนะคือว่าเงียบเป่าคลันแหละ
ใช่ใช่พี่
คือจ้าว่า
ใช่ซ่อนให้เราซอบตัวลงซ่อนให้เราวางตัวใช่
ให้ให้ ครับให้ให้วางทรงให้ดีอยู่น้องมัน
ครับนี่ครับการเดินทรงนะครับเพราะว่า
มีดเมื่อนั่งรับผมนั่งรับมันไอ้ยายแกเห็นผมนั่งเตียงเจ็ดเลยมีดผมยาวเออเล็บเล็บใหญ่ผมบอกให้ แกไม่อยากให้สร้างมีด
ใช่นี่นะครับ
แต่หลังผมบอกผมยกไปไว้ผม แกก็ตะปู
เราก็มีแพ้ของเราอยู่ในใจอยู่มั่งเมื่อนพี่นะเราต้องป้องกันตัวเองเรายัดใครไม่ได้
ปีก็ คือตอนนั้นเราเล็กมีดเนี่ยนะแค่เอวคนบางทีเสียเล่มเนาะ
พกอูเสียตัวผมคนพี่
แต่ละคนเนาะ กับผมเล่มเดียวโอ้
โอ้
เล่มเก่าอีกเนี่ยผม สมัยนั้น
แต่ก็ไม่คาดพี่นะ
กับหายเขาให้มาเล่มเท่าเล็กทีหลังก็
<laughs>
พี่ดูว่าขนาดมึงบอกบอกว่าเยอะอยู่เลยเนาะมาท่านไปเลยช่อง
แกจะได้ทันทีพี่
กับมีดนอกมา มีดนอกคมขานะผม
อ๋อสั่งข้างนอกสั่งแบบโบวี่ไปเลย
โบวี่ โบวี่
ไม่ต้องท่ามครับ
มีดโบวี่ไม่ต้องมือแต่ไม่ได้แต่งเคยทีเดียว
เหมือนสามารถเจ็ดเลยพอชักกับเพื่อนเล่ามัดเลยครับ
สร้างโบวี่กับ มีดโบวี่นี่เข้าจริงนะ ทิมเข้าแหละ
แค่ว่าพี่เดี๋ยวอยู่เรื่องตีรันควางแทงคาตรงคาติดก็ตัวกับทุกวันพี่
โอ้ยถูกกันทุกวัน
ตรงกับทุกวันครับ
ถูกกันทุกวันแต่ว่ามามามาผมไปเช็ดเช็ดเลยคนมันที่เหลือเดียวโอ้เช็ดเช็ดกูล่า
<laughs>
ต่างๆให้ผมลบไป
เออเราพยายามลบเลียงแล้วพี่นะ
โยกเดียวว่ามันสัตว์มาดูมามาเช็ดเช็ดหนังกับไปดูโต๊ะกันประจำ
เออ
ก็ตีอะไรตรงนั้นมันหนักตรงนั้นตั้ง ขาย่าขาตรงนั้นตัวถ้าไปตรงทุบตรงนั้นแล้ว มา ตุ้นทุบตีเป็นข้างเป็นรอยเนาะ
ใช่เพราะว่ามันมีธุรกิจมันก็ต้องมีปัญหาทีพี่ครับมันมันมันมียากเข้าไปไอ้ได้ก็คือวุ่นวายอ่ะที
ครับ ก็ทีนี้ในแกงสุราษฎร์ในทีมสุราษฎร์เนี่ยแกพยายามยกเข้ามาตียับแกแกเป็นบานไปดูครับตี ตีตีเพราะแกบารมีแกมีอยู่แล้ว
อืมเพื่อนเพื่อนยักท้าถีตีตี
คือในในกับพี่ดุกนะไอ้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 ปีแรกเดี๋ยวว่าพูดได้ว่าปีมาคนเล่นเล่นเคย
ใช่เผื่อเขาก็ต้องการควักควักตัว ใช่เพราะเรายืนนิ่งอยู่แล้วครับครับ
ปีต้องวางวางตัวคือพี่พี่จะมีเป็นมือขวาไปคน
ระวังตัว
คือแกว่าจะพี่คนเดียว
ใช่พี่
เด็ดขาดแก
เนี่ย
แกซื้อมาให้เลยมิดแกพูดแกไม่เคยนั่นเคยนะแกไม่ชอบอันธพาล
นี่แกซ่อนหลายๆอย่างนะครับซ่อนการวางตัวการเดินทรงนะ
ไม่ชอบไม่ชอบตะกล้ากล้าเลยไม่ไม่มีคำว่าใจดำมากับผู้ใหญ่คนนี้ผมเจอ
นั่น
พี่บ่าวคนนี้สอนผมรู้เลยอะ
นี่ประสบการณ์ที่พี่ได้ไปสัมผัสมานะครับ
เยี่ยมโคตรเยี่ยมมัน ข้างนอกเหมือนกันผมว่า ผมก็เออตามร่างกันพอสมควร
ถึงนี่พี่เดชหลุดมากี่ปีอะพี่
ลุดมาปีห้าเก้า
รู้นานทันแล้วครับนานแล้วนานแล้วพี่พ้นแล้วครับตอนนี้ก็คือมีไอ้ครอบครัวนี้กับพี่ดาวนี่พอมาได้พี่
ห้าเก้านานนะ ปีได้หมดครับ
ครอบครัวเล็ก พัง
พังเนาะ
มอติด
มันติดคุกเนี่ย
นี่ครับสูญเสียอะไรครับหนึ่งอย่างของแกหน้าที่การงานแพงเออไปหมด
ไปหมดไปหมดเราสิบเราสี่กัน
อย่าครับสิบล้อซี่ไปครับ นี่ความสูญเสียของแกแต่แกไม่เคยเอาตรงนั้นมาเป็นปมด้อย
มาไหม
ไม่ส้นครับผู้ใหญ่คนนี้ผมสัมผัสแล้วครับ แกหัวใจหมาครับแกไม่ส้นเสียไปเท้านั้นจนมาได้พี่ดาวให้โอกาสพี่
ผมมาได้ไปได้ตอนหลังตอนนี้ผมออกมาประมาณเป็นปีผมเจอเกเรมาตอนนั้นผมผมว่า
เจ้าอ๋อออกมากับเราอยากจับจุดไม่ถูก
ปืนเอาปืนขายยา กินขายยาเลย ผม
เราออกมาจากสังคมตรงนั้นใช่ไหมพี่ทึ่งทึ่งทึ่งเราก็ไม่มีตรงนั้น
ผมออกมาถึงก็คือว่าไอ้ได้นะเพื่อนให้มาเต็มหมดผม
ใช่พี่เตี่ยวเลย
ถึง
ออกมาถึง
ตั้งกับผมยังเยอะเลย
ใช่
ตั้งมีสิบล้าน
ใช่เราเอาเก็บออกมาจากข้างใน
เพื่อนให้มาอยู่ๆมันโอนมาชื่อไอ้คนยิ่งตื้อมาให้พ่อแต่เมียได้นั่นผม
นั่น
นกอีตา
<laughs> ชนซอดครับ
ผมก็ไม่ได้ว่าเบื่อนะแล้วมันมันที่นอนมันผม
คนยิ่งกะตีไม่เป้ยพี่
ไอ้ คนยิ่งกับมาเห็นมันผมไม่ได้เบื่อ
มีตั้งครับ
มันจ่ายตั้งมันหมากันนะผมก็นึกมันไม่เอาหมาผม
ใช่ใช่ อืม
ไอ้ผมก็มาได้นั่นได้เหมือนผมมาโตจากไหนล่าง เออโตแรงนะเออเออมัน
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องพี่
มันมันเออ
ครับครับ
คือเพื่อนคนนี้ให้โอกาสผมมาเด็กชาวภูเก็ต
นี่ครับคุณ
ร้อยนี่
ให้โอกาสคือให้มาตั้งหลักเลยพี่ตรงนั้นโอ้โห
ครับครับ มามาผมเข้ามาเลยนะมามาเยอะเดี๋ยวมัน
ครับ ได้เจอกันแล้วพี่นี่ข้างนอก
มาผมมาผมมาผม
เอาได้เจอกันแล้วได้เจอกันแล้วนะครับ
ป่าเป็นมาเออป่าแต่งรถมาอย่างนี้มัน คือเขาเขามีเสียงนะในในภูเก็ตกีโอนสายทอง
อืม
โอ้ปานนั้น
อยู่ภูเก็ตชัดเจนเหมือนพี่
ชื่อโกกีโอนสายทองนั่นเดี๋ยวเป็นเพื่อนที่ให้โอกาสผมมา
อืม นี่ครับถ้าส่วนใต้ครับเป็นตอนนี้ก็ถ้าภูเก็ตก็ต้องเป็นพีโจฮีบ้านใต้
ครับ
ถ้าภูเก็ตครับ
ไม่ไม่ไม่ โกกีโอนสายทอง
แต่ว่านี้ของพี
ตอนนี้รุดเลย
เดชก็คือเป็นกุ๊กกี้ใช่ไหม
โกโกกีโอนสายทองเป็นเป็นเป็น
มันครับนี่ก็เป็นหัวหัวของภูเก็ตสมัยนั้น
ยืน ยืนเลยนะ
อืม
ลานเอาไปซ่องเถอะ ผม
นั่นชัดครับเพื่อน
แพ้เส้นพอมาห้าเส้นมึงทำมาเส้นไปเลย
ปิดท้าย
ครับ
จบหมดพี่
ตอนนั้นที่เพื่อนไม่ได้นั่นเลย
ครับ
กีนี่มันเคยลมไหมใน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 นกนะ
ในนูแกเคยเม็ด
เพื่อนเด็กโอ้เด็กบ้านมันไม่เอาเลยผมผม
และกาพิเดชคือไปเอาเข้ามาอยู่บ้านเราไปเอามากินข้าว
ผม มันดีอ่ะ
โอ้โหนี่ครับการช่วยคนนะครับการให้โอกาส
ผมเห็นแล้วคนคนนี้ ตีร่างไม่นานก็มันมันมีแล้วบอกว่ามีมีมีผมเนี่ย
แกแกไม่ลืมเลยพี่ตั้งแต่วันนั้น
มีเออก็ผมมาเมื่อ
หัวใจนะครับ
ถึงแล้วนายย้ายมาด้วยมีตั้งแล้วไม่นานมันทำยาอะไรยา
สายธุรกิจพี่ธุรกิจครับณตอนนั้นคือเขาก็รู้กันแล้วว่า
ตอนนั้นตอนนั้นนะตอนนั้นทีนี้เราเราตอนนี้มันยุดแล้วมั้งเลยตอนนี้แมวเลย
นาครโมเดลนี่คือสุดๆครับของร่างครับ
สุดสุด
หญ้าข้าวกันเป็นคันรถครับเขาอย่าเล่งอ่ะเป็นทุ่งเป็นมัดได้เขาเล่งอ่ะเป็นคันรถทุกล้อครับเวลาสุดออกข้าวนั่นแหละครับที่เป็นข้าวมาหลายปีแล้วนะแต่ตอนนี้ร่างยุคนี้ก็ได้ยินจากหลายๆคนที่ออกมาคือร่างจริงๆแล้วใช่ไหมพี่เม็ดพืชๆคลาดเลยครับพี่เดชบอกคลาดเลยครับ
ผมกล้า ที่ผมยุดบอยุดมัดบอได้ผมกล้าครับกล้า
นี่ครับ
ยิ่งร้านสุรานี่น่ากลัวเลยครับพี่น้อง
อึดอัดแออัดใช่ไหมพี่
ไม่อึดอัดผมเคยไปอยู่ในตู้แก้วคิดเลยเรานึกปลากับปลาอยู่ตู้แก้ว
นี่ครับผ่านมาหมดครับชีวิต
พี่นะเจอร่างไม่เคยเจอเมื่อนานทุรันลำบาก